ก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องถังข้าวนะครับ ผมจะมาพูดถึงระดับพลังวิญญาณในตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน มีระดับไหนบ้างไปดูกันเลยครับ
You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life.
ก็ระดับพลังวิญญาณนะครับ เริ่มจากขั้นที่หนึ่งเลยนะครับ พลังวิญญาณ หนึ่งถึงเก้า นะครับ เป็นวิญญาจารย์ฝึกหัดนะครับ ไม่มีวงแหวนเนาะ พลังวิญญาณ สิบถึงสิบเก้า นะครับ เป็นวิญญาจารย์นะครับ หนึ่งวงแหวนนะครับ ต่อไปนะครับ พลังวิญญาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า นะครับ เป็นมหาวิญญาจารย์ สองวงนะครับ มีสองวงแหวนเนาะ สีก็แล้วแต่นะครับ แต่สีที่เหมาะสมก็คือสองเหลืองนะครับ ต่อไปนะครับ พลังวิญญาณ สามสิบถึงสามสิบเก้า นะครับ เป็นอัคราจารย์วิญญาณนะครับ วงแหวนที่เหมาะสมจะเป็นสองเหลืองหนึ่งม่วงนะครับ ต่อไปพลังวิญญาณ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า นะครับ ปรมาจารย์วิญญาณนะครับ สองเหลืองสองม่วงนะครับ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า นะครับ ราชาวิญญาณ สองเหลืองสองม่วงหนึ่งดำนะครับ ต่อไปพลังวิญญาณ หกสิบถึงหกสิบเก้า จักรพรรดิวิญญาณนะครับ สองเหลืองสองม่วงสองดำนะครับ พลังวิญญาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า นะครับ มหาปราชญ์วิญญาณนะครับ ก็จะเป็นสองเหลืองสองม่วงสามดำนะครับต่อไปนะครับ ระดับ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า นะครับ วิญญาณพรหมยุทธ์นะครับ ก็จะเป็นสองเหลืองสองม่วงสี่ดำนะครับ ต่อไปพลังวิญญาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบสี่ นะครับ จะเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์นะครับ จะเป็นสองเหลืองสองม่วงห้าดำนะครับ พลังวิญญาณ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปด นะครับ จะเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ที่เหนือชั้นนะครับ จะเป็นสองเหลืองสองม่วงห้าดำเหมือนกันนะครับ วงแหวนเท่าเดิมเนาะ แต่ระดับพลังวิญญาณแบบห่างกันหลายเท่าตัวนะครับต่อไปนะครับ พลังวิญญาณ เก้าสิบเก้า สุดยอดราชทินานามพรหมยุทธ์ระดับหนึ่งนะครับ เสมือนกึ่งเทพนะครับ ต่อไปสุดยอดราชทินานามพรหมยุทธ์ระดับสองนะครับ เป็นกึ่งเทพเนาะ และสุดท้ายนะครับ เป็นสุดยอดราชทินานามพรหมยุทธ์ระดับสามนะครับ ก็คือเสมือนเทพละ อีกนิดเดียวจะเป็นเทพแล้วครับ ต่อไปนะครับ พลังวิญญาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเก้า นะครับ เป็นเทพเจ้านะครับ เทพระดับสามเนาะ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ เป็นเทพระดับสองนะครับ เทพที่แท้จริง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เทพเจ้าขั้นสูงนะครับ เทพระดับ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับ กึ่งราชันเทพนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เสมือนราชันเทพนะครับ พลังวิญญาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นราชันเทพนะครับ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกเป็นราชันเทพสูงสุดนะครับ หมายเหตุที่ระดับนี้มีเพียงเทพมังกรองค์เก่านะครับ ที่ไปถึงระดับนี้ได้นะครับ นอกนั้นก็ยังไม่มีใครสามารถไปถึงนะครับ แม้แต่ถังซานเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับข้อมูลที่ผมรวบรวมมา ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใด หรือข้อมูลส่วนใดตกหล่นสามารถ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม